สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเหมี่ยวกระต่ายค่ะอีกแล้วนะคะวันนี้เหมี่ยวมีรถมานาเสนอหนึ่งคันเป็น Toyota v ีอปี2018นะคะสีแดงตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นย่อยตัว G ีนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าภายนอกภายในแล้วก็เครื่องยนต์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง Back I told you in the first song, I'll tell you in another just a regular everyday นี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนช่วงข้างหน้านะคะกระจังหน้าจะเป็นเมนชั่นฉีกนะคะส่วนไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์คู่ควบคู่กับไฟ LED แล้วก็ไฟตัดหมอนะคะแล้วก็มีไฟเดย์ไลท์ตัวนี้นะคะส่วนไฟท้ายจะเป็น LED แล้วก็ล้อขอบ16นะคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในตัวรถโตโยต้าวีออนนะคะห้องโดยสารกว้างาขวางค่ะนั่งสบายขอบผ้าจะเป็นสีดําเดี๋ยวมาดูออปชั่นกันว่าออปชั่นข้างในเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะคะจะเป็นจอระบบ แอนดรอยค่ะสามารถสัมผัสได้รองรับทั้งวิทยุ AM, S M A M ช่องเสียบสาย A U x ช่องเสียบสาย U S B นะคะสามารถเชื่อมต่อ you, วิทยุมูทชูตหรือว่าฟัง YouTube ได้ในระบบนี้ได้เลยส่วนแอร์นะคะจะเป็นระบบแอร์ออโต้สามารถปรับและลดขนาดตามความต้องการได้เลยแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมันติฟังก์ชันมีปุ่มยดฟังคน,น,น,คนออปชันประกดอยู่ฝั่งซ้ายมือเกียร์ตัวน,นี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติและกระจกปรับขึ้นลงระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ1 5 0 0ร้อซีซี1้8แรงม้าขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์9 1้าหนเอีเติมได้หมดเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อเข้ามาที่ w w w ร์เ a ทดอทก m หรือโทรเข้ามาที่0ู8 9 4 1 3ด5 6นะคะเซลล์เหนียวจินดีให้บริการตอนนี้ทางเซมมีโปรโมชั่นออกรถเพียงหนึ่งันบาทนะคะบริการส่งรถจัดไปแนนซ์ทั่วประเทศไทยและของแถมีมากวายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งโปรโมชั่นล้อมแหลกสองโปรช่ออรวยผ แล้วก็4 0%นปร์เซาน6เดือน5โปรสุดท้ายนะคะเป็นโปรขรับปี90สิวันอย่าลืมใครที่สนใจติดต่อเข้ามาที่ www. t h a r k a com วันนี้เดีียวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ